มื้อนี้มาใส่อ้อยให้ครับ สิ่งที่บ่อยากเกิดมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ สิ่งที่มันเกิดก็คืออ้อยเต็มรถแล้วหาทางออกบ่ได้นะครับผมเอ้ยจำเป็นต้องได้ตัดร่องอ้อยลงมาครับ โอ้ย บอกเลยว่ากุมขมับ สิไปอีกทางหนึ่งมันก็บ่สุดครับทุกคนครับ โอ้ย หาทางออกบ่ได้ สรุปแล้วแล่นลงห้องครับ แล่นลงห้องก็จักสิดินยุบบ่ยุบนะครับ เสี่ยงกันไปครับมื้อนี้ ขีบไปขีบมามันสิเต็มแล้วครับ บาดนี้หาทางออกบ่ได้นะครับ ตอนนี้ เอามาเบิ่งกันครับ กำลังเอาอ้อยออกนี่ครับ กำลังหยับลงมาแล้วสิผ่านบ่
อ่า ได้อยู่
ออกได้บ่เนี่ย โอ้ยมันมันแบบเราต้อง ขวาไปพุ่นบ่ ตอนนี้มันย่างไปเบิ่งดูมันจะออกได้บ่ไปไปตรวจดู
ได้อยู่ ได้ได้
ไปย่างตรวจดู เขาจะออกมานี้ ไม่เอาไว้ไปเปลี่ยนเขาได้บ่ เดี๋ยวให้ให้เขาเกิด ให้เขาไปนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวแบบนี้เห็นบ่ โอ้ได้อยู่ นี่ละ ได้หลังเนาะ แล้วพี่แล้ว โอ้ยให้ เอาให้คนอื่นมันลงเหมือนกัน ตกลุ่มนี่เลยขั้นแรก ให้ออกไปตีไปเนี่ยที่ได้บ้าเนาะ
อืม
ได้ดอก เนาะ คิดมากครับคิดมากว่าใส่กับปลาปลาขับปลารถดิครับ <laughs> เป็นแปลงที่ลำบากใจมากสำหรับการขึ้นอ้อย